สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับหนูคือเก่าค่ะเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ สำหรับคลิปนี้นะคะกะยังเป็นแนวทางรัฐบาลลาวอยู่นะคะ ทุกๆจันทร์พุธศุกร์นะคะ เราก็จะมีแนวทางรัฐบาลลาวนะคะ มาฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่างน้อยนะคะ5สำนักนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นสำนักที่5แล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะเป็นสำนักที่ FC หลายท่านนะคะรอคอยอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าเป็น แนวทางที่ตัวเลขน้อยนะคะน่าจับตามองนะคะน่าลงทุนนะคะ เจ็บกะเจ็บบ่หลายหรือว่าสำหรับคนทุนน้อยนะคะ กะรอคอยแนวทางนี้อยู่นะคะ เป็นไผไปบ่ได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะกะคือแนวทางของเซียนเวียงจันทน์นั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางของเซียนเวียงจันทน์วันนี้นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนสองและก็บุญนำโชคนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปถัดไปของทางช่องบุญนำโชคนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะคะ ว่ามื้อนี้เซียนเวียงจันทน์นะคะมีแนวทางอีหยังมาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เว้าถึงเซียนเวียงจันทน์นะคะสำหรับ แนวทางรัฐบาลลาวนะคะงวดวันศุกร์ที่ผ่านมากับพลาดไปค่ะคุณพ่อคุณแม่ เฉียดไปแต้มเดียวนะคะเพิ่นให้หยังมาเนาะเพิ่นให้59เนาะแต่ว่ามันไปออก69นะคะ บ่เป็นหยังนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ยังถามหาคือเก่านะคะ เพราะว่าตัวเลขของเพิ่นคือจังที่หนูบอกไปต้นคลิปนะคะ เพิ่นเป็นเซียนที่ให้ตัวเลขน้อยมากๆนะคะน่าจับตามองนะคะแล้วก็เข้ามาดูอยู่ดิคุณพ่อคุณแม่บ่แม่นว่าเพิ่นให้ตัวเลขน้อยแล้วบ่เคยเข้านะคะ มีเข้านะคะ ให้ตัวเลขมาแค่นี้แล้วก็เข้าด้วยนะคะ บางงวดนะคะ ถ้าไม่เข้าก็จะเฉียดแต้มเดียวเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะคะถ้าผู้ใดสังเกตนะคะมาเว้าตัวเลขของมื้อนี้ดีกว่านะคะเว้าไปกะยายห่างนะคุณพ่อคุณแม่ สายแล้วพร้อมนะคุณพ่อคุณแม่บอกอย่าเว้าแนวอื่นอีหล่ะ อีหล่ะคำแพงแม่ขอลองละเว้าตัวเลขเพิ่นซะตอนนี้ <laughs> จีเว้าอยู่นะคุณพ่อคุณแม่นะคะหนูต้องยืดเวลาแน่จักหน่อยนะคะบ่ยืดบ่ได้เด้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องทำเวลานะคะ ทุกๆคลิปนะคะ ทุกคนโปรดเห็นใจด้วยนะคะอะ แนวทางรัฐบาลลาวนะคะของเซียนเวียงจันทน์นะคะ งวดประจำวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นะคะ เซียนเวียงจันทน์ก็ให้เลข 4 ตัวมา 1 หางเหมือนเดิมค่ะวันนี้นะคะ เลข 4 ตัว 1 หางของเซียนเวียงจันทน์วันนี้คือ 6657 ค่ะ 6 6 5 7 นะคะสำหรับเลข 4 ตัว 1 หางวันนี้นะคะ มาดูในส่วนเลข 3 ตัวค่ะ วันนี้ให้มา 1 หางเหมือนเดิมนะคะ คือ 6 5 7 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เลข 3 ตัว 1 หางของเซียนเวียงจันทน์วันนี้ก็คือ 6 5 7 นะคะ ให้เลข2โตมา4หางคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เลข 4 ตัวขออภัยค่ะ เลข 2 ตัว 4 หางนะคะ ก็คือ 6 6 6 5 5 7 6 7 ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลข 2 ตัว 4 หางของเซียนเวียงจันทน์วันนี้คือ 6 6 6 5 5 7 แล้วก็ 6 7 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ถึกใจหนูแถบมือนี่ <laughs> เป็น หนูคิดไว้นะคะ ในส่วนโตนะส่วนเซียนซองเองนะคะ อันนี้บ่ได้เบิ่งของเซียนผู้ใดนะคะ โดยส่วนโตมือนี้คิดว่า6ยังอยู่ละกะ5สิมานะแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะจับคู่กันมาเลย หรืออาจจะมีใน4ตัวนั้นอาจจะมี5กับ6แต่บ่รู้ว่าสิมาคู่ตัวใด อันนี้ในส่วนโตที่เบิ่งสถิตินะคะ เลขลาวงวดเมื่อกี้มันออก 444669 เนาะหนูคิดว่างวดนี้6ยังอยู่แล้วก็5จะมาว่าซั่นเด้ แม่นบ่บ่ <laughs> ต้องเสียหนูนะคุณพ่อคุณแม่หนูบ่แม่นเซียนคำนวณเลขนะแต่โดยส่วนโตคิดว่าเฉยๆนะคะมาโชว์ตัวเลขดีกว่านะคะ โอ้ยอันตัวเลขเพิ่นก็ให้มาหน่อยนิดเดียวนะคะหนูก็เลย เว้าแนวอื่นผสมผสานหาแนวเว้าน้ำแน่นะคะทำเวลาแน่คุณพ่อคุณแม่อย่าฝ่าเบื่อหนูนะคะ ที่จริงอยากเปิดคลิปมาแล้วเว้าปึ๊บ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 จบแล้วก็ปิดคลิปโหลดนะคะบ่อยากยืดเยื้อเลยนะ <laughs> แต่มันไม่ได้นะคะ มันต้องทำเวลานะคะอ่ะ แนวทางรัฐบาลลาวนะคะ งวดประจำวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ของเซียนเวียงจันทน์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา เซียนเวียงจันทน์ให้เลข 4 ตัวมาทั้งหมด 1 หางนะคะ ก็คือ 6657 ค่ะ เลข 3 ตัว 1 หางนะคะ ก็คือ 657 นะคะ แล้วก็แยกเลข 2 ตัวมาให้ด้วย 4 หางนะคะ ก็คือ 66 65 57 แล้วก็ 67 ค่ะ เซียนเวียงจันทน์ที่จริงมันก็ยึดเลข4โตข้างบนนะคะ4โต โตแรกๆที่เพิ่นให้มานี่เนาะเพิ่นก็จับมาแยกเป็น3โตจับมาแยกเป็น2โตนะคะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะบ่มักโตที่เพิ่นแยกออกมาให้ก็คือบ่มักโตจับคู่จังแท้คุณพ่อคุณแม่สามารถ พิจารณาแล้วเอาไปจับใส่กันเองนะคะอย่างเช่นเลข3ตัวเนาะเพิ่นแยกออกมาให้แค่หางเดียวแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่มัก665หรือว่า667จังซี่ก็ได้คือกันนะคะบ่จำเป็นว่าต้องตามเซียนนะคะเอาไปพิจารณาเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะหรือถ้าผู้ใดบ่มักเลขใน บ่มักตัวเลขในตัวเลขชุดนี้นะคะก็บ่ต้องหยิบบ่ต้องจับนะคะแคปไว้ถ้าเบิ่งแคปไว้ถ้าฟังนะคะหรือเลือกหยิบจับแต่ตัวที่เจ้าของมักเลยนะคะ โอ้ย ขอว่างลงก่อนจักหน่อยนะ <laughs> ยกไลกับปวดแขนคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่บอกเลยว่ามื้อนี้นะ แต่ละสำนักนะคะอันนี้ส่วนตัวเมื่อกี้นะหนูเว้าส่วนตัวของหนูไปว่าหนูคิดว่า มื้อนี้เลขลาวน่ะจะยังมี6ราคาหาสิมาจังซี่นะแต่พอไปเบิ่งของแต่ละเซียนที่เพิ่นให้มานี่ ค่อนข้างไปถูกใจหนูนะคะ เซียนเตี่ยบางพี่ ตัวเด่น5กับ6นะคะมีจับคู่5 6มาด้วยนะคะ สำหรับอลงกับมี6ค่ะแต่ว่าบ่มีหา6แต่มีตัวเด่นก็คือ6นะคะ ของย่านาคีนะคะก็มี6ด้วยเช่นกันนะคะมือนี้อ๋อบัน พอเซียนสุระนะคะก็มี6แต่ว่าไม่ใช่ตัวเด่นนะคะเป็นตัวที่เพิ่นจับคู่มาให้นะคะ แต่มีเลขล็อกนะคะเลขล็อก9หางมักเขาที่ดีแล้วคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดที่ตามเซียนสุระนะคะจับตามองเลขล็อก9หางนะคะ เอามาเว้าปนใจของอันเซียนเวียงจันทน์คุณพ่อคุณแม่เลยสิสับสนนะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางสุดท้ายแล้วนะคะหนูก็เลย เว้าวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะคุณพ่อคุณแม่อย่าสับสนนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของเซียนเวียงจันทน์นะคะแนวทางเลขลาวของเซียนเวียงจันทน์นะคะแต่เมื่อกี้ก็คือที่หนูพูดไปก็คือวิเคราะห์รอบสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่เพื่อมีคน เห็นตรงกันกับเซียนซองนะคะหรืออยากฟังความคิดเห็นของเซียนซองนะคะแต่ <laughs> ถ้าไม่อยากฟังก็ข้ามไปนะคะอันนี้ก็คือเว้าในส่วนที่แบบว่า FC เพราะว่าเวลาลงคลิปนะ FC สิมาถามมื้อนี้เซียนซองมักยังจังซี่นะคะแล้วหนูบ่ได้ตอบนะคะก็ขอตอบ ในคลิปนี้เนาะเป็นคลิปแนวทางเล่านะคะแนวทางสุดท้ายแล้วของมื้อนี้ก็เลยขอเว้าในคลิปนี้นะคะ ผู้ใดยังบ่ทันได้แคปนะคะก็ แคปหน้าจอแล้วก็จดนะคะแนวทางเลขลาวของเซียนเวียงจันทน์วันนี้นะคะงวดประจำวันจันทร์ที่7พฤศจิกายน2565นะคะให้เลข4ตัวมา1หางนะคะก็คือ6657ค่ะให้เลข3ตัวมา1หางนะคะก็คือ657ค่ะให้เลข2ตัวมา4หางนะคะก็คือ66 65 57 67ค่ะคุณพ่อคุณแม่ขา ชัดเจนนะคะในส่วนแนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนเวียงจันทน์นะคะ เลขน้อยนะคะ น่าลงทุนนะคะ น่าจับตามองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกะขึ้นอยู่กันกับการตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ แนวทางตัวเลขที่เอามานำเสนอกับเป็นเพียงนะคะ แนวทางประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีอะไรมาการันตีว่าตัวเลขนี้จะมา 100% นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ จังใดกะขออวยพรนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆรับทรัพย์กันทุกคนนะคะ เย็นนี้นะคะบ่ว่าจะหยิบจับของไผก็ขอให้เฮงขอให้รวย ขอให้ได้เฮกันทุกคนนะคะ ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนที่รับชมรับดูคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ คลิปหน้าสิเป็นแนวทางของไผแนวทางดีๆทางใดนะคะ ฝากติดตามไว้นำแหน่เด้อจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ